จากวิดีโอที่แล้วเป็นการแกะกล่องเครื่องรีดร้อนและอุปกรณ์ต่างๆไปแล้ว ในวิดีโอนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการทำงานในโปรแกรม อันดับแรกเลยหลังจากที่ลูกค้าซื้อเครื่องไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทางบริษัทเนี่ยจะมีตัว template ที่เป็นขนาดของวัสดุต่างๆ ที่เรามีจำหน่ายไปให้ด้วย แล้วก็ จะมีลิงก์วิดีโอในการสอนลักษณะแบบนี้ไปให้ด้วยเหมือนกันนะครับ ซึ่งขั้นตอนการติดตั้ง template นะครับ สามารถคลิกไปที่ลิงก์ด้านบนตัวนี้ได้เลย ทีนี้ก็เลือกหน้าการดาวน์โหลดเก็บไว้นะครับ ก็จะขึ้นเป็นไฟล์ที่เรากำลังดาวน์โหลด ตรงด้านซ้ายล่างนะครับ ระหว่างนี้ก็รอ template ติดตั้ง หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ จะเป็นไฟล์ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ให้ลูกค้าทำการคลิกขวาที่ตัวไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมา แล้วเลือกหัวข้อที่เขียนว่า Attach to Template นะครับ เป็นการแตกไฟล์ ระหว่างนี้ก็รอสักครู่เป็นการแตกไฟล์นะครับ แล้วก็สังเกตตัวนี้จะเป็นไฟล์ template ที่ทำการแตกออกมานะครับ หลังจากแตกไฟล์เสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ไฟล์งานลักษณะแบบนี้เลย สามารถคลิกเข้าไปดูก่อนได้นะครับ template เนี่ยเราจะแยกเป็นหมวดหมู่ของวัสดุไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับ เวลาจะพิมพ์ภาพวัสดุลักษณะแบบไหนนะครับ สามารถเลือกตามหัวข้อที่ต้องการจะพิมพ์ภาพลงไปได้เลยนะครับ
อีกวัสดุหนึ่งที่ผมเลือกมาทำเป็นตัวอย่างให้ดูนั่นก็คือนาฬิกากระจกนะครับ ซึ่งนาฬิกากระจกเนี่ยก็จะมีหลายแบบหลายขนาดมากเลยนะครับ สามารถเลือกตามแบบที่คุณลูกค้าต้องการได้เลยนะครับ เราก็จะมีในเรื่องของตัว template เนี่ยรองรับไว้ให้อยู่แล้วนะครับ นาฬิกาที่ผมเลือกมาพิมพ์ภาพให้ดูนะครับ จะเป็นนาฬิกากระจกแบบมีตัวเลขนะครับ หน้าตาของ template ที่เป็นนาฬิกากระจกเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ สามารถพิมพ์รูปที่เป็นวงกลมนะครับ ที่จะเป็นตัวบอกเวลานะครับ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยจะพิมพ์รูปที่เป็นรูปถ่ายว่ารูปที่คุณลูกค้าต้องการได้เลยนะครับ หลังจากที่เราได้ตัว template เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปนำรูปภาพที่เราต้องการจะพิมพ์ลงบนนาฬิกากระจกเนี่ยนำมาจัดเรียงหรือว่าปรับขนาดให้ได้ตามที่เราต้องการนะครับ ไฟล์แล้วก็ Open รูปภาพขึ้นมา รูปนี้นะครับ ผมจะลากแล้วก็ไปใส่ใน template ถ้าภาพมีขนาดใหญ่เกินไปนะครับ ต้องการที่จะปรับขนาดก็ Ctrl T ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นปรับเฉพาะมุมของรูปภาพอย่างเดียว ปรับให้ได้สัดส่วนที่เราต้องการเลยนะครับ หลังจากได้ขนาดที่เราต้องการแล้วนะครับ กด Enter ทีนี้เราสามารถนำรูปอื่นมาเพิ่มได้นะครับ ในบริเวณตรงนี้ที่เป็นวงกลมนะครับ อยากได้รูปแบบไหนก็สามารถเลือกมาพิมพ์ภาพลงบนวัสดุได้เลยนะครับ ปรับขนาดของรูปภาพ Ctrl T ขึ้นมานะครับ ปรับเฉพาะมุมอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ อย่าลืมเลย ทีนี้พอเราปรับขนาดลักษณะหรือว่าตำแหน่งที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วนะครับ ภาพที่อยู่ใน template ของนาฬิกากระจกนะครับ จะมีทั้งหมด สอง ภาพนะครับ ก็จะขึ้น layer ตรงนี้สอง layer เลยนะครับ ซึ่งลูกค้าต้องมีการรวม layer สองรูปภาพนี้เข้าด้วยกันก่อนนะครับ ถ้าลูกค้าจะปรับให้ สอง ภาพนี้มีสีที่เท่ากันจะค่อนข้างยากนิดหนึ่ง เพราะฉะนั้นควรจะรวม layer ของรูปภาพนะครับ แล้วค่อยปรับค่าสีทีเดียวนะครับ เวลาจะรวม layer นะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ layer ที่สองกับ layer ที่หนึ่งจะเป็นรูปภาพที่เรานำมาใส่ในตัว template นะครับ สังเกตว่า layer ที่หนึ่งเนี่ยเราไม่ได้เลือกเอาไว้นะครับ เราเลือก layer ที่สองนะครับ เราต้องการรวม layer ไหนเข้าด้วยกันนะครับ กด Ctrl ค้างเอาไว้แล้วก็ติ๊กใน layer ที่เราต้องการนะครับ ผมต้องการรวม layer ที่หนึ่งผมก็จะเลือก layer ที่หนึ่งนะครับ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นกด Ctrl E นะครับ เป็นการรวม layer ของรูปภาพนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพเดียวกันเลย ทีนี้พอเรารวม layer เสร็จแล้วนะครับทำการปรับสีได้เลย ก็คือขั้นตอนที่จะต้องเพิ่มสว่างลดแดงนะครับ หัวข้อ อาร์ จี บี เนี่ยปรับขึ้นเหมือนเดิมนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ หลังจากนั้นเลือกหัวข้อที่ Red นะครับ ดึงลงมาประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ อ่า ทีนี้ template ของนาฬิกานะครับ จะสังเกตว่ามีเส้นสีดำ เราต้องมีการปิดให้ตัว layer ของเส้นสีดำนะครับ ออกไปก่อน เพราะฉะนั้นตรง layer ตรงนี้จะมีกล่องปริ้นปิดตาให้นะครับ กดปิดดวงตาด้านหน้าของ layer พอเส้นสีดำหายไปหมดลักษณะแบบนี้แล้วนะครับ สามารถเซฟไฟล์งานได้เลยนะครับ ไปที่ไฟล์แล้วก็เลือก Save As ไฟล์งานเนี่ยเราจะเลือกใช้เป็น JPEG ทุกครั้งนะครับ
วัสดุหนึ่งที่ผมจะทำการปริ้นให้ดูนะครับ ก็คือวัสดุที่เป็นนาฬิกากระจก ไปที่ไฟล์แล้วก็ New สร้างหน้ากระดาษขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ หลังจากได้หน้ากระดาษที่เราสร้างขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปนำรูปภาพมาจัดเรียงในหน้ากระดาษได้เลย หลังจากนำรูปภาพมาจัดเรียงในหน้ากระดาษที่เราสร้างขึ้นมานะครับ สิ่งหนึ่งที่ห้ามทำเลยก็คือห้ามปรับขนาดของรูปภาพเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าภาพเนี่ยถูกฟิกมาให้เท่ากับวัสดุที่เราจะพิมพ์ภาพลงไปนะครับ ทำได้อย่างเดียวคือหมุนภาพ
หลังจากนั้นสั่งปริ้นได้เลยนะครับ ส่วนในเรื่องการตั้งค่านะครับ ไปที่หัวข้อ Print Setting เหมือนเดิม ขนาดกระดาษเนี่ยกำหนดตามขนาดกระดาษที่เราสร้างขึ้นมานะครับ ส่วนชนิดกระดาษจากกระดาษธรรมดาให้เปลี่ยนเป็นกระดาษ Epson ผิวด้าน ลักษณะงานพิมพ์จากมาตรฐานให้เลือกเป็นสูงนะครับ ในส่วนของตัวนาฬิกากระจกเวลาสั่งปริ้นนะครับ เราจะไม่มีการกลับซ้ายไปขวานะครับ เพราะว่าวัสดุที่เป็นนาฬิกากระจก เราจะเป็นการพิมพ์ภาพจากด้านหลังของกระจกนะครับ เพราะฉะนั้นกลับซ้ายไปขวาเราจะไม่ติ๊กถูกนะครับ กดโอเคแล้วก็สั่งปริ้นได้เลย